สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาดูวิธีการบำรุงอโกลนีมานะคะบำรุงให้เขาแตกหน่อไวนะทุกคนซึ่งสูตรนี้นะคะต่ายก็ได้มาจากพี่ที่เขาขายต้นไม้นะคะ เป็นพี่พนักงานในร้านต้นไม้แห่งหนึ่งนะคะต่ายก็ไปแอบถามเขามาค่ะว่าดูแลยังไงนะคะ ให้อโกลนีมาเนี่ยแตกหน่อเร็วแตกหน่อไวนะคะ เราจะได้ขยายพันธุ์แล้วก็จะได้ต้นเขาเร็วๆนั่นเองนะคะ จะได้หลายๆต้นอย่างนี้เนาะทีนี้ต่ายจะพามาดูนะคะว่าต้นอโกลนีมาต้นนี้เนี่ยต่ายเลี้ยงมาตั้งนานแล้วนะใน2กระถางนี้นะคะแล้วปรากฏว่าเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยต้นนี้คือเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ไม่แตกหน่อสักทีนะคะ พอมาใช้สูตรนี้ได้ไม่นานนะคะ ก็นี่ค่ะ แทงหน่อออกมาเพียบเลยค่ะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ และทางนี้เหมือนกันนะคะ นี่ ก็มีการแทงหน่อออกมานะคะ นี่ค่ะ ปรากฏว่าเห็นผลเร็วมากๆเลยนะ ทุกคนส่วนต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ช้างแดงต่ายเคยอัปเดตไปให้ดูแล้วเนาะว่าต่ายนะคะใช้วิธีการตัดนะคะเนี่ยค่ะ ตัดยอดออกไปเลย แล้วตอนนี้ก็คือเขา นี่ จะให้ดูนะคะ เขาได้โผล่ออกมาแล้วหน่อเขาเกิดออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มาหน่อเดียวด้วยนะคะ มา2หน่อนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยต่ายเห็นเพียงหน่อเดียวค่ะ และในวันนี้นะคะ เห็นชัดเจนเลยว่าเขามา2หน่อเลยนะคะ ตอนที่มีหน่อเดียวเนี่ยเราก็ไม่ขาดการบำรุงนะคะ เราก็ยังบำรุงเขานะคะ ทั้งต้นช้างแดงนะคะ ทั้งเพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็ต้นอื่นๆอีกมากมายนะคะ ถ้าอยากให้ต้นไหนแตกหน่อมาดูวิธีการบำรุงของต่ายกันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน และตัวที่ต่ายจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ ในกะละมังเหลืองนี้นะคะ คือปริมาณ 10 ลิตรนะคะ คือน้ำปริมาณ 10 ลิตร แต่น้ำซาวข้าวที่ต่ายเตรียมมาเนี่ย ก็ประมาณ 3 ลิตรนะคะ ต่ายเติมน้ำเปล่าลงไปให้ครบ 10 ลิตรนะคะ ทุกคน เมื่อเราเติมน้ำเปล่าลงไปแล้ว ตัวต่อมานะคะ คือนางเอกของเรื่องนี้เลยนะ นั่นก็คือไข่ไก่ค่ะ จะใช้เป็นเบอร์เล็กก็ได้เลยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไข่ไก่ก็มีราคาที่สูงขึ้นนะคะ ใช้เป็นเบอร์เล็กในการบำรุงต้นไม้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะตอกลงไปเลยนะ เดี๋ยวต่ายจะตอกลงในแก้วก่อนนะคะ เปลือกนะคะ ไม่ต้องทิ้งเลยค่ะ บี้เปลือกลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ บี้เปลือกลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ค้อนชนคนๆให้เข้ากัน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเทลงไปเลยนะคะ 1 ฟอง ไข่ 1 ฟองลงในน้ำซาวข้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำเปล่าได้เลยนะคะ ไข่ค่ะเขาจะมีโปรตีนสูงมากนะคะ ทุกคนจะช่วยบำรุงต้นไม้ได้ทั้งพืชผักสวนครัวได้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับเลยนะคะ มีโปรตีนสูงแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้พืชผักของเราหรือว่าอโกลนีมาที่เราต้องการให้เขาแตกหน่อเนี่ยแตกหน่อได้ไวขึ้นค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือผงชูรสนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้แต่ก็กะเอาเนาะ กะเอาประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือ1ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาค่ะทุกคนไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นเนาะนี่ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ครึ่งช้อนถึง1ช้อนนะคะ ให้ผงชูรสละลายก่อนนะ ให้สารละลายไข่น้ำซาวข้าวผสมทุกอย่าง วันนี้ใช้แค่3อย่างเท่านั้นเองค่ะทุกคน สูตรนี้ได้มาจากพี่ที่เขาขายต้นไม้นะคะ เขาบอกว่าเขารดสูตรนี้เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยให้อโกลนีมาของเราแตกหน่อได้ไวขึ้นค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วเราราดรดเลย กระถางละ1แก้ว1แก้วนะคะ นี่ จากที่แตกมาหน่อเดียวนะคะ เพิ่มมา2หน่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ รดลงไปเลย เขียวหมื่นปีค่ะ รดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อัญมณีแดงนะคะ ตัวนี้ก็รดได้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็นบอนสีเนาะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะทุกคน พญางูจงอางหรือเปล่าต่ายเองก็ไม่ชัวร์นะคะ นี่ค่ะ หลังจากใช้สูตรนี้นะคะ ใบเขาใหญ่มากๆเลยทุกคนนี่ค่ะ ใบยาวมากๆเลยนะคะ ยาวกว่าฝ่ามืออีกนะเนี่ยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ จะรดบอนสีก็ได้ รดอโกลนีมาก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเหลือๆนะคะนำไปรดพืชรดผักของเราได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ต่ายก็จะรดอโกลนีมาก่อนเนาะ บำรุงเขา กระถางเล็กก็ครึ่งแก้วค่ะ กระถางใหญ่ก็1แก้วนะคะ ช่วยเร่งการแทงหลอดออกมาด้วยนะทุกคน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการทำสูตรนี้นะคะ ซึ่งเป็นของที่เพื่อนๆหาได้ในบ้านกันอยู่แล้วนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะ ไว้บำรุงนะคะอโกลนีมาและบอนสีให้เขาแตกหน่อเร็วแทงหลอดเร็วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ